อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเกม Moonlighter นะครับ วันนี้เนี่ยที่มายืนอยู่ข้างร้านขายอาวุธร้านสร้างอาวุธร้านครับอาวุธนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยได้ไปเล่นนอกรอบมานะครับ แล้วก็มีการอัปเดตนิดนึงในส่วนของตัวละครเรานะครับ ก็ใส่เป็นอ่าชุดเกราะเหล็กนะครับ ชุดนี้มาเออ นี่ ชุดนี้เลยนะครับ ชุดเกราะเหล็กอันนี้นะครับ ก็ใส่มานะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ด้วยเรื่องของเลือดที่มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วการที่เราไปลงดันบอสด่านสองเนี่ยนะครับ แล้วมันไปไม่ไหวนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพัฒนาตัวละครกันก่อนนะครับ ดูว่าจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นไหมนะครับ อาวุธก็อัพขึ้นมานะครับ เป็น นี่แหละฮะ เป็นขั้นที่สองแล้วนะครับ ไม่ได้อัพเป็นสายดาบลมนะนะครับ แล้วก็ดูว่าขั้นต่อไปเนี่ยเราจะหาวัตถุดิบได้จากที่ไหนนะครับ อาจจะต้องไปลงดันด่านสองนะถึงจะได้มานะครับ แต่วันนี้หลักๆเนี่ยเราก็จะมาทำในส่วนของอ่าพวกชุดเกราะข้างบนอะไรกันก่อนนะที่เป็นอ่า ชุดเกราะเหล็กนะครับ เหล็กจริงๆเลยอะไรเงี้ย แต่ของน่าจะพอได้แค่อย่างเดียวนะ เรียบร้อยครับมาเลยครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นส่วนไหนนะ ทีนี้ก็เหลือรองเท้านะครับ ก็จะกลายเป็นของที่ มัน โอ พี มากๆเลย คือไอ้ชุดเกราะอันเก่าที่เราใช้อ่ะ มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน มันไม่ได้เลือดเยอะเท่าอันเนี้ยนะครับ อันเนี้ยคราฟมาแล้วได้เลือดเยอะมากนะ ดูได้นะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าอันนี้เนี่ยมันได้เลือดเยอะอยู่นะนะครับ อ่ะพอคราฟไปแล้วเนี่ยมันดูไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็คือ จำไม่ผิดชุดเกราะเนี่ยมันบวกเลือดสามสิบนะ แต่ว่าอันอื่นเนี่ยมันไม่ได้บวกขนาดนี้นะครับ อันนี้เราคราฟมาอันที่สองได้เหรอ โอ้ นะครับ ประหลาดประหลาดแต่ว่าต้องใช้ของกันนะครับ ตรงนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ที่เหลือก็น่าจะเป็นประดับนะครับ เอ๊ะ ประดับนี่แกมีขายหรือเปล่าประดับ มีให้คราฟไหมครับอืม ไม่ ไม่มีมั้งนะครับ ไม่มีประดับนะฮะ อาจจะต้องไปหาเองอะไรเงี้ย จริงๆอยากจะลองเล่นสายดาบใหญ่ดูเหมือนกันนะ เพราะว่าดาบโล่อะเอาจริงๆกิ้งหลบเอามากกว่านะ ไม่ค่อยได้ยกโล่เลย แต่ต้องใช้ ของพอสมควรนะครับ ก็ต้องคราฟดาบปกติมาก่อนใช่ไหม ดาบปกตินะครับ แล้วก็เป็น Broken Sword นะครับ อืม ก็มีเชือกใช่ไหม ได้อยู่นะครับ เชือกสิบห้า ตัวอย่างนี้หาง่ายนะครับ แต่ว่า มันลด move speed นะ ดาบ ดาบธรรมดานะครับ แต่ดาบโล่ในลด damage หอกล่ะ ก็ craft ได้แหละนะ craft ได้ทั้งหมดนะครับ หมัดธนูอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวยังไงอ่าตรงนี้เรามีเลือดแล้วนะครับเลือดก็มีห้าขวดนะครับยังทำอะไรเพิ่มเติมไม่ได้นะ enchant ได้ไหมเหรอเออเดี๋ยวไปลอง enchant ดูไหมล่ะแต่เราจะไม่ได้ไม่ได้ใช้อาวุธชิ้นนี้แล้วดิประเด็นเราจะใช้เป็นดาบเดี่ยวนะครับ ดาบโล่เนี่ยมันก็ดีอ่ะแต่ว่าจะใช้ดาบอันเดียวนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าสามารถ enchant ส่วนอื่นๆของร่างกายได้บ้างไหมนะครับ เอนได้ทุกคน โอ้นี่เลยเอ็นเกาะไปก่อนนะครับ เพเข้าไปฮะ ใช้ตังโคตรเยอะ โอ้เอ็นได้แค่แบบ นะอันละครั้งใช่ไหม จัดไปครับเอ็นเข้าไป เอ็นเข้าไป อันนี้เป็นในเนี่ย ไอ้ที่เราเอาไว้พุ่งไปอะไรเงี้ยนะพุ่งเคลียร์ของ นะครับ ส่วนในส่วนของฟาร์มอ่ะมันยังไม่ไม่ไม่มี quest อัปเดตนะ นะครับก็ จะเป็น shop นะครับเป็นร้านค้ามากกว่านะที่ใช้ตังค์ แปดพัน ในการอัปเกรดนะครับในส่วนของตัวเมืองของเรานะส่วนตรงนี้นะครับบอกเลยว่าไอ้ใบไม้ที่เราแบบนะ ไอ้ที่เราบอกเอ้ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยราคาไม่แพงมากนะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อย ต่อใบนะ เฮือเฮือเลยอะ โอเคครับเดี๋ยวเราปิดร้านแล้วไป ไอ้นี่กันดีกว่าไปฟาร์ม dungeon กันดีกว่าดูว่าไปรอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะ กดเปิดร้านไปนะครับแล้วก็ปิดร้านเลยนะครับ <laughs> เพราะเราไม่มีของขายอะไรไม่ได้เลยวันนี้นะ ร้านขายของไม่ดีนะครับ ป่ะยาวเลยฮะ เลือดเยอะขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นผลดีกับเรานะ damage ตอนนี้อยู่ห้าสิบห้านะครับเลือดสองร้อยสิบห้าเกาะก็เพิ่มขึ้นนะครับก็ ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ลุยครับลุย damage เราก็เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเปลี่ยนไปใช้ดาบเดี่ยวเนี่ย damage อาจจะมากกว่านี้นะมีหีบฝั่งนี้นะครับ โอเคได้ broken กับไฟเบอร์มานะครับ เอา ขึ้นมาฮะรุย ฟันทีเดียวตายแล้วนะเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเราเจอแล้วทุกคน ไอ้ป่าหญ้าตรงเนี้ยแจ่มจัด อาจจะ ไปเก็บไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อตรงนี้ได้มันเป็นร้าน หลบได้ครับ เราเก็ตมุกนายแล้วอะเพื่อน ไม่มีอะไรเลย อันนี้พุ่งไปได้ไหม ว้ายพุ่งไม่ได้ อ่ะช่างมันนะครับก็ถือว่าโชคดีเหมือนจะเป็น อ่าเหมือนป่าลับอะไรอย่างงี้ป่ะเหมือนโซนลับโซนพิเศษอะไรเงี้ย จัดไปครับ ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ก็ให้เขามาแต่ก่อนเราต้องกิ้งหลบเดี๋ยวนี้ ปาดสองทีแตกนะครับ แต่ก่อนมองหินอัปเกรดเนี่ยแบบไร้ราคามากนะหินบ้าอะไรว่าขายก็ไม่ค่อยได้นะครับ แต่พอได้อัปเกรดแล้วแบบอือหืออือจำเป็นเกิน เอาขึ้นไปข้างบนก่อนรอบนี้ อ่าน้ำพุแต่เรายังไม่ได้เสียเลือดเลย มาเลยมาเลยเพื่อนโอ้ เนี่ยฮะที่เราต้องใช้ก็คือพวกเถาวัลย์นี่แหละนะ นี่เลย ปาดไปครับ ในการเปลี่ยนเนาะ แล้วก็ใช้เป็นเหล็กนะครับเหล็กแท่งด้วยใช่ไหมมาเลยบอส หลบได้ ตายแล้วเนี่ยฮะ ง่ายจัด เหล่ท่อเลยครับอย่างงี้ ยังไม่ได้ใช้น้ำพุเลย อันนี้คือบันทึกอะไร เคลียร์ให้หมดนะครับแล้วค่อยไปนะไม่งั้นมันจะเสียไอเทมบางส่วนนะครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อย่าลืมนะมันใช้สิบห้าอันป่ะมันใช้สิบห้าอันนะครับในการคราฟเป็นดาบนะ แล้วก็ใช้ตังค์ด้วยนะครับ เฮ้ยไม่ไม่อย่าตกโอ้โคตรเสียดายมันราคาดีจัดเลยไอ้กลมๆอ่ะ อืมเจ็บปวดเจ็บจี๊ด อืมโคตรจี๊ดจ๊าดเลยครับ อันนี้ยา ไม่โอเค ได้ยามาปะ ได้อยู่ ลากไปไว้ในที่สมควรจะไว้นะครับ เสียดายตะกี้ ตรงนี้หมดละ ตรงนี้เรากลับได้เลยนะครับจริงๆอ่ะ แต่เดี๋ยวเราขายของก่อนนะเรายังไม่กลับ นะ เราอยากได้ของที่ดีกว่า เหล็กแท่งเรา ก็ได้มานิดหน่อยนะ อือฮึไปลุยดันด่านสองกันนะลุยดันสองกันแต่คิดว่าถ้าไม่เจอบอสก็ยังจะไม่สู้นะยังจะหนีอยู่นะครับแล้วก็วนๆกลับไปเปลี่ยนอาวุธก่อนแล้วค่อยออกมาสู้บอสอะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ย ตังมันไม่พอนะครับในการที่เราจะคราฟอาวุธนะแต่ถ้ามันจำเป็นต้องสู้ก็ต้องสู้นะเพราะว่าเลือดมีเจ็ดขวดนะ หวังว่าเวลาเปิดกระเป๋าเราจะไม่โดนตีนั่นเอง โอเคครับผมมา แก้แค้นกัน เราเก่งขึ้นแล้ว เออเลือดยังไม่เสียสักหยด อันนี้คือบันทึกอะไร โอ้วอตเราเออ มีอะไรที่เราพอจะ ทิ้งได้ไหมฮะ ปีกค้างคาวต้องได้ใช้นะครับ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร มันเป็นโอกาสสุ่มนะ งั้นอะไรที่ขายได้เราขายไปก่อนนะครับ อะไรที่ขายได้ขายไปก่อนของถูกๆอ่ะขายไปเถอะ ตอนแรกอ่ะไอ้ที่มันเป็นอะไรเอ่ยพวกนี้นึกว่ามันเป็นม้วนคัมภีร์อะ สงสัยมากครับเอ๊ะม้วนคัมภีร์หรือเปล่า ที่ไหนได้มันสุ่มนะเป็นอัตราสุ่มว่ามันเป็นของชิ้นอะไรอะไรเงี้ย ไม้ไม่ได้ใช้แต่ได้ใช้เถาวัลย์แน่ฮะ ไม่มีเอ้า นะครับข้อความมารัวๆ โอเค ช่องมันตรงนี้ไม่ได้อะไรเลย หรือเราจะสู้บอสไปเลยครับเราก็ไม่มั่นใจด้วยนะว่ามันจะ อ่าได้อะไรแล้วแล้วตะกี้ทำไมไม่เก็บมา มันจำเป็นอยู่นะอย่างน้อยๆเอากลับไปสักสิบอันก็จะดีนะครับ อ่าด้ามดาบราคาแพงมากนะ เนี่ยครับราคาก็ ใช้ได้เลยนะ นะครับหลักร้อยเลย แต่ว่ามันจุได้น้อยเท่านั้นเองนะครับประมาณห้าอันมั้ง เอาไปรวมกันได้ไหมเพื่อน จัดได้ด้วยนะครับ โอเค จัดรวมกันก็ ประมาณนี้ อันเนี้ยนะครับ ราคาเท่าไหร่วะ ราคาถูกเกิน ขายไปได้นะ ถ้ามันเกะกะก็ขายแม่ง ส่วนไฟเบอร์จริงๆมันก็ จะบอกว่ามัน มันมีมันก็มีอยู่ในคลังนะ จริงๆเราก็ เอาไฟเบอร์ทิ้งไม่ได้นะ แต่เนี่ยนะครับ ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยราคาดีมาก กับแท่งเหล็กที่ต้องใช้ใช่ไหม ในการคราฟอาวุธนะครับ ปีกค้างคาวก็ต้องใช้แหละนะครับ แต่ว่าเรา เราจะคราฟดาบใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ต้องใช้ เหล็กในการแปรรูปนะครับ อือฮึ ด้ามดาบนะฮะ นี่ทิ้งไปเถอะ มันถูกเกินนะครับ เราไม่ใช้ อันนี้นะครับ ไม่เคยขายมั้งเนี่ย แต่ก็ได้อยู่นะ ราคาดีอยู่ มันน่าจะมีวิธีที่ทำให้เราแบบ ไอ้นี่นะ แบบ ส่องดูว่าของชิ้นไหนมัน มันเป็นอะไรในส่วนของสุ่มนะครับ เราค่อนข้างลุ้นมาก คือบางทีเราก็กลัวมันเป็นของดีแล้วขายไปอะไรเงี้ย บางทีเราก็ไม่รู้เลย หลบได้ครับสวย เปิดหีบครับ อันนี้นะครับ สงสัยจัดไม่รู้ว่าคืออะไร อันเยอะๆเนี่ยขายเอาทิ้งไปนะครับ ทิ้งไป อันนี้รวมกันไม่ได้หรือเพื่อน เออ รวมกันดิ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ลงไปได้ป่ะ ตะกี้เห็นแวบๆ ลงไปฮะ โอ้โห อย่างเจ็บ ลงบ่อฮะ ลงบ่อ แช่บ่อก่อน มันเป็นแนวทางไง แบบต้องไปเจ็บก่อนอะไรเงี้ย แล้วค่อยมาลงบ่อ แต่บ่อน้ำพุมีจำกัดนะ ไม่ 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 อ๋อ ของราคาดีๆทั้งนั้นเลยครับ ผมนี่เศร้าใจเลย โอ้ ของราคาอย่างดี บอสว่ะ โอ้ย โอ้ มันน่าเกลียดอ่ะ โอ้ มันโผล่มาตีอย่างงี้ โอ้ย ไม่ทันมองคาแต่คาแต่ฝอยรีเลือดไปเอ้าเราเรียบร้อยตัวแตกไปดิครับ รออะไร เป็นไง โอ้โห บอกแล้วจะซ่ากับผม <laughs> ไอ้รอบนี้เราตบบอสตัวแตกนะฮะ เราได้อะไรมาครับเนี่ย โอ้ ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวเราวิ่งสำรวจให้ทั่วนะครับ ไม่งั้นมันหักไอเทมเรานะ เวลาที่เราออกนะครับ ได้อยู่นะ ถือว่าไม่แย่มากนะครับ ก็นะ จริงๆเราขายไฟเบอร์ทิ้งไปก็ได้มั้งนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่มั้ง เหมือนจะไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็เก็บอย่างอื่นไว้อะไรเงี้ยหรือปีกค้างคาวอะไรเงี้ย หมดยังครับ หมดทางไปหรือยังมีข้างบนนะ มีข้างบนฝั่งนู้นนะครับ เสียเลือดไปขวดนึง ก็ถือว่าโอเคอ่ะ เราไม่เคยสู้บอสได้เลย กลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ เลือดห้าขวดนะครับ กับการตบล้างแค้นบอสนะ บอกเลยว่าแจ่มสลามเหรอ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะ ถ้านายไม่ใช่สลามสุดโกงนะ เฮ้ย ไอหินก้อนนี้ดีมากนะ ขายไปเลยนะ ไฟเบอร์เนี่ย ก็ขายแม่ง เยลลี่นี่ใช้ไม่ได้เลยนะโอเค ลุยกันต่อครับเต็มเหรอ อันนี้มีราคาปะ ด้ามเหล็กนะครับ ไม่ได้มีราคาเท่าไหร่ ปล่อยมันไปเหรอ อืม จริงๆเรามันก็แบบหน้ากลับแล้วนะ จริงๆ ของเริ่มตันเริ่มเต็มนะฮะหวังว่าจะมีของที่มีราคาดีกว่านี้นะ ปีกค้างคาวก็ ราคาไม่แพงมั้งปีกค้างคาวค้างคาวเนี่ย ใช้ครับอะไรไม่รู้อ่ะ เอาไว้หาได้ก่อนนะครับ ว่าจะเอาไปคราฟอะไร โอ้โห ของเปล่าไม่มีอะไรเลยดูดิ โห น่าเกลียด น่าเกลียดเกิน คือจำไม่ได้ไงว่าแบบจะต้องไปทำอะไรเงี้ย ฉะนั้นเวลาที่เราจะใช้อะไร เราก็ค่อยมาเอาไปใช้นะครับ แบบค่อยมาหาเอาไปใช้แล้วกันอะไรเงี้ย ไอ้ลูกบอลบ้านนี่กิ้งเจ็บด้วยนะ แต่ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยราคาดีจริงๆฮะ โอ้โน แจ่มเลย ก้อนหินนี่ก็ราคาดีนะครับ งั้นเราก็เอาของที่เราไม่แน่ใจขายไปก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่นะเพื่อน นายจะมาเข้ากระเป๋าเรางี้ไม่ได้นะ ค่อนข้างคิดมากนะบอกตรง คือของพวกนี้ราคามันดีมากอะ ส่วนอันเนี้ยไม่รู้ราคานะประเด็น อันนี้ก็หลักร้อย อืมฮึ เสียดุยนะเสียดุย อันนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันนะไอ้ลูกกลมๆเนี่ยนะครับร้อยกว่าแบบชาร์จขึ้นไปราคาสูงกว่าด้วยนะ แค่ก้อนเดียวนะครับ ช่างมันไปมันไปฮะ เราไม่ เอ้ย จริงๆเราก็ขายแม่งไปเลยก็ได้นี่ นะครับ ขายไปเลย เออ เอากลับไปไม่ได้ก็ขายไปเลยครับทุกคน ที่เหลือทิ้งไว้ทำน้ำจิ้มแมวอะไรใช่ไหม ไม่ มันมาแล้ว มันพิเศษมันมาแล้ว เราโดนตีทีเราตายเลยนะครับ บอสตัวเนี้ย ต้องไปนะ ต้องวิ่งครับ รันแล้วฮะ ไม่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 มันมาแล้ว หาทางข้ามไปดันที่สามกันนะ น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราวาร์ปออกกันทีหลังนะครับ ตรงนี้ได้มา สามพันเจ็ดร้อย ละนะครับ ได้เพิ่มมานิดหน่อยก็ยังดี แช่บ่อน้ำก่อน ยังมีความงกทุกคน ปาทีนี้เดี๋ยวเราไปขายของกันฮะ ไปดีกว่านะครับ บอสดันสามนี่ยังไม่เคยเจอหน้านะ จริงๆเราสมควรวาร์ปกลับ จริงๆเราสมควรวาร์ปกลับตั้งแต่ดันตะกี้นะ เหมือนจะมีปัญหานะครับ สมควรจะวับกับตั้งแต่ดันตะกี้แหละนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนะ มันเสียตังค์อะนะครับ กลับเลยได้ไหม โอเค นึกว่าจะเสียของไปนะ ไม่ได้เสียอะไร โอเค ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม ไหนขอดูซิ อ่า คุณลุงครับ ผมอยากรู้ว่าดาบอะนะ ดาบมือเดียวอะนะครับ มันใช้อะไรครับบ้างครับ เห็นไหม ยังขาดอีกนะครับ ขาดอีกห้าอัน แต่ไม่น่ามีปัญหานะครับ ดาบใหญ่ ดาบใหญ่ นี่เราเอาของไปตั้งขายไว้ก่อน นี่ฮะ อันนี้ดีจัดได้เป็นพัน ขอขึ้นหน่อยนะครับ หวังว่ามันจะขายได้ ก้อนหินเนี่ยราคาแพงมากนะจริงๆ ปรับขึ้นไปสี่ร้อยทุกคน ก็เดี๋ยวเรา exit ออกมาก่อนนะ ไปซื้อนะครับ อ่า เถาวัลย์ก่อน เพิ่มเติม ดูว่าราคาที่ซื้อเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ ให้เพื่อนหวังว่าจะมีขายแล้วก็ราคาไม่แพง เก้าบาทนะครับ ผมก็ซื้อมา ห้า อันนะครับ ผม สี่สิบห้าบาท เออ เวรกรรม แต่เหมือนเราจะยังขายไม่ได้ เอ้ย ยังคราฟไม่ได้ เพราะว่าตังค์ไม่พอมันใช้ตังค์สี่พันใช่ไหม งั้นเราเปิดร้านก่อน จัดไปครับ ร้านค้าแสนสุขเปิดแล้วครับ ราคาถูกๆฮะ จัดไปเลยเพื่อน เก้าชิ้นแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ เห็นไหมยังขายได้ โอ้โห เนี่ย ตังไหลมาที่มาฮะ เหลท่อเลยครับผม น่า โอ้โห คือเราตั้งราคาไว้ อุ้ย อันนี้แพงไปเหรอ โอ้ อันนั้นถูกไปอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ลดลงนะครับ นิดหนึ่ง เอาของขายไปก่อน ไม่ อันนี้ขายไม่ได้ มันจะได้ใช้หรือเปล่า ไม่รู้ด้วยแล้วนะ อ่า ดาบนะครับผม ปรับขึ้นได้อีกสักยี่สิบไหมอ่ะ ขายไป ขายไปครับ เราไม่รู้ฮะ เราไม่รู้อะไรทั้งนั้น ถึงเวลาขายแล้วต้องขายไป โอ้ยังแพงไปเหรอครับ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวลดราคาให้อีกนะครับ อ่า เป็น อ่ะ สามร้อยนะครับ โอเค ตังห้าพันเจ็ดนะ ขายไปครับทุกคน ด้ามดาบ หรืออะไร ด้ามดาบ ยังแพงอยู่เหรอ ลดให้นะ เป็น สองร้อยสิบ นะครับ ราคาของไม่ค่อยอยู่ตัวเท่าไหร่นะ คือบางครั้งอ่ะ หน้าตาอย่างนี้มันซื้อไง อีหน้าตาที่มันแบบปาดเหงื่อแล้วมันก็แบบซื้ออยู่นะ เอ้เพื่อนนายกดราคาเราเกินไปปะ เฮ้ย ถ้าไม่ซื้อเราจะงอนแล้ว <laughs> เฮ้ย เราไม่โอเคเว้ย นายกดราคาเราเกิน อ่า เหล็ก เหล็กแท่งนี่เหมือนได้ใช้นะ แต่ไม่มั่นใจว่าใช้เยอะเท่าไหร่ ขายไปอันอ่ะ คือเขากดราคาตัวดาบเราเกินครับทุกคน ร้อยเก้าสิบลดตัวตัวแล้วนะ ถ้าขายไม่ได้นี่ต้องขายวันหน้าแล้วนะครับ วันนี้ ต้องปล่อยไป พอแล้วครับ อาจจะต้องพอนะ ไม่เป็นไรนะ ดาบ ดาบดาบ เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ใช้นะ ปิดร้านแม่ง ปิดร้านแล้ว เฮ้ย ยังปิดไม่ได้ เดี๋ยวคนหนึ่ง ขอบคุณครับคุณลูกค้า ขอบคุณที่อุดหนุนฮะ ก็ขายของมาได้ สามพันห้าร้อย นะ ปะ ออกไปดู ร้านค้านิดนึงฮะ สวัสดีครับคุณลุงเราอยากจะรู้ว่าดาบใหญ่ที่เราต้องการเนี่ย มันสามารถคราฟได้ไหม หรือเราจะใช้เป็นทวน เป็นธนูดีฮะ เป็นทวนเอ้ย แต่อย่างเรามันต้องดาบปะ อ่ะนะครับ จริงๆด้วยใช้ด้ามดาบ อีกสองอันดีนะ ที่มันขายไม่ออก หรือเราจะใช้ธนูดีอ่ะ ไม่เคยใช้ธนูนะ กลัวแบบคราฟมาแล้วมันจะไม่ดีอ่ะดิ โอ้ธนูนี่ใช้ไม้นะ เราไม่สามารถใช้ได้ อ่า ฮะ อ่าฮะ อ่า ทำไมทวนคราฟถูกจังเลยฮะ พันหนึ่ง อ๋อ ขั้นแรกเนี่ย พันหนึ่งนะครับ จัดไปครับ เราต้องแบบนะ เหล่ท่อหล่อเท่กระดาบใหญ่อยู่แล้ว ตัดไปฮะ เป็นดาบใหญ่ขั้นที่สอง โอ้สีทองใช่ ดาบใหญ่ขั้นต่อไปเนี่ย อืม ค่อยว่ากัน อ่า ตอนนี้ damage อยู่ที่ห้าสิบห้าใช่ไหม เดี๋ยวเราใส่ดาบมา ลด move speed นะครับ แต่ damage ขึ้นมามากมายก่ายกอง อ่าฮะ แล้วเป็นรองเท้านะที่เรายังไม่ได้ craft ใช่ไหม รองเท้าเหล็กนะครับผม ก็ craft ได้ตังสี่พันแต่ตังไม่พอนะครับ อ่า เอาอาวุธและชุดเกราะไปขายก่อน แต่จริงๆเก็บไว้ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องหาวัตถุดิบไง มันนะ มันต้องเก็บไว้นะ เพื่อกลับมาใช้ดาบโล่เหมือนเดิมประเด็น ดาบออมไปเลยฮะ ก็พัฒนาขึ้นมาพอสมควรนะกับตัวละครเรานะครับ แต่เดี๋ยวน่าจะพอกันนะครับ อ่า นี้ move speed ลดนะครับ เดี๋ยวดาบใหญ่เดี๋ยวเราไปลองใช้กันใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับ